สวัสดีครับวันนี้ได้ตะกรุดหลวงปู่เจียมมาให้ชม สภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยครับเดี๋ยวแกะให้ดูครับ สุดยอด โอ้ฝุ่นขอฝุ่นก่อน นี่ครับพื้นหลังของเราได้ตะกรุดปีสี่เก้ามาให้ชมนะ พี่ๆทุกท่านนี่ครับมาแล้ว สภาพแบบ สวยวิ้งวิ้งเลย ดูครับ อันนี้ติดจอนะครับส่งพี่ ตำรวจอยู่ที่พิษณุโลก จองไว้แล้วจ่ายตังวันวันอาทิตย์นี้นะครับ อืมอันนี้เป็นตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย ตะกรุดห้อยหน้ารถ ได้ อันนี้เชือกแข็งนะครับ เชือกแข็งมันจะมีเชือกอ่อน แล้วก็เชือกแข็ง อันนี้ตามตำรานะครับเชือกแข็งนิยม เชือกอ่อนก็นิยมครับแต่คน ก็พูดง่ายๆก็จะราคาถูกกว่าเชือกแข็งนิดนึงเพราะเชือกอ่อนเอาไปก็จะแบบว่า กลัวขาดง่ายแต่มันไม่ได้ขาดง่ายนะครับถ้าเราเก็บรักษาดีๆ แต่ส่วนมากถ้าคนเอาไปห้อยเอาเชือกแข็งครับจะได้ทน นี่ไงครับ ตะกรุดของหลวงปู่ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัว ปีสี่เก้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหัวตะกรุดนะครับ นี่หัวตะกรุด ตะกรุดข้างละสามแผ่น สุดยอดครับแน่นตัก ใหญ่ตึกเลยดูครับ ใหญ่มาก มีพี่ท่านใดอยากขายอยากแบ่งปันก็ ทัก ไอ ดี ไลน์ ผมได้เลยครับเบอร์โทรผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเข้าไปดูได้ ในคอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ถ้าใครอยากแบ่งปันหรือใครอยากบูชา ก็ทักไปทางไลน์มีแบ่งทุกรุ่นนะครับ ถ้าหาได้นะ ราคาอยู่ที่คุยกัน ขอบคุณพี่ที่อยู่ ชุมพรที่ทักมาเช่านะครับ เพิ่งส่งไปให้แกวันนี้นะพรุ่งนี้น่าจะถึงนะส่งไปรษณีย์ แกสั่งสี่ดอกไว้อีก แกบอกว่าอีกสี่ห้าวันแกจะ เอา ขอบคุณมากนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะขายนี่คือผมขออนุญาตส่งของถึงผมนะครับผมถึงจะรับ ผมไม่สามารถที่จะโอนตังให้ท่านก่อนได้ เออผมมีพี่ที่ชุมพรเขา เออพี่ที่ชุมพรเขาเป็นคนศรีสะเกษนะครับเขามาทำงานอยู่ที่ภาคใต้ มาโทรมาเล่าประสบการณ์ให้ผมฟัง <coughs> ผมก็ได้ถามไปคร่าวๆแกบอกว่า แก ไปต่างถิ่นแกก็ดันไปนอนใน ไปอยู่ที่ตรง เป็นบ้าน เป็นบ้านเก่า ก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านอะไร แกบอกว่าแกไปนอน นอนเสร็จกลางคืนมามี เป็นสิ่งลี้ลับ ที่ได้เข้ามาหาแกแกบอกว่าแกมีตะกรุดหลวงปู่ นี่แหละได้ช่วยบารมีหลวงปู่ ได้ช่วยปัดเป่าให้ท่าน แคล้วคลาดปลอดภัยออกมาได้แกก็เลยตามหามาเช่าตะกรุดหลวงปู่ แกว่าเยอะแต่ผมยังไม่ได้ถามแก ถ้ามีตะกรุดหลวงปู่ก็ระลึกถึงหลวงปู่ไว้ครับหลวงปู่เจียมอติสโย แคล้วคลาดมหานิยม ผมมีแบ่งปันบูชานะครับของผมที่ออกไปผมรับประกันแท้ทันทุกเส้นนะครับไม่มี ไม่มี เก๊ถ้าเก๊ จากไหนก็ถ้าเก๊จริงๆผมรับคืนนะครับ แต่ถ้าว่าไม่เก๊จริงผม ผมไม่ รับคืนเหมือนกันแต่ก็ต้องหัก หักตามที่เคยซื้อไปถ้าอยากจะคืนได้ นี่ครับสวยงามมากครับเส้นนี้สวยจริงๆยอมรับมากเป็นตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัว สร้างไปทั้งหมดแสนกว่าเส้นนะครับ แสนเส้นเนี่ยก็คือแจกทหารไปเนี่ยก็คือพี่ๆทหารก็ตั้งแต่ปีสี่เก้าเนาะ เขาก็เอาไปใช้ถ้าห้อยสมบุกสมบันจริงก็ผุพังไม่มีสวยบ้าง จะหาสวยๆยากหน่อยครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามนะครับผมจะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆสวัสดีครับผม